วันนี้เรามาอยู่กันที่ Power buy นะครับผม เดี๋ยวเรามาใช้สแกนจ่ายนะครับผมผ่าน Pay next extra นะ เราจะมาซื้อ
ตัว
หม้อหุงข้าวนะครับผม พอดีหม้อหุงข้าวที่บ้านเราชำรุดนะครับผม พังไปแล้วนะใช้งานมานานก็เดี๋ยวจะมาดูหม้อหุงข้าวตัวใหม่ ไหน อ๋อแบบนี้นะ
เราซื้อเตาแก๊สแบบนี้ไหม
น่ารักและก็ทัดรัด
เพราะ
นะครับ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะ มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ปิกนิกน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กัน โอเค ตอนนี้เราเลือกสินค้าได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชำระเงินนะครับ เดี๋ยวจะสแกนจ่ายผ่านทาง True Wallet นะครับผม ผ่านทางเมนู Pay next extra เข้าไปที่ Pay next extra นะครับผม ที่สแกนจ่าย
สักครู่นะคะ
อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ Pay next เลือกเป็น Pay next extra นะครับ ชัวร์แล้วก็เลือกจ่ายเงินปั๊บไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
แต่ดูสินค้าไหมคะ
โอเค อ่ะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาทดลองใช้นะที่ Power buy นะครับ ก็สามารถสแกนจ่ายผ่านทาง Pay next extra ได้อยู่นะ เข้าไปดูที่ Pay next extra ดูนะ ตอนนี้ก็มียอดใช้จ่ายมานะครับ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท สรุปแล้วนะครับผมก็สามารถใช้ Pay next extra นะครับ สแกนซื้อของที่ Power buy ได้ โดยเลือกไปที่ Pay next extra นะครับชำระก่อนจ่ายทีหลังได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจจะสมัคร Pay next extra นะครับ สามารถสมัครได้เลยนะครับที่แอปพลิเคชัน True Money นะครับผม แล้วก็แตะไปที่เมนู Pay next extra นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกรอกรหัสพนักงานผู้แนะนำนะครับ ASC ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะครับผม ส่วนท่านใดที่มีคำถามนะครับ ก็พิมพ์สอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ